สวัสดีครับผม ก่อนเขาครับ คลิปนี้เป็นคลิป เครื่องเสียงนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตดอกmonster มาใหม่ครับผม นี่รุ่นใหม่ล่าสุดครับ วันนี้วันที่ไหนวันที่8ดิ วันที่8มีนาครับผม64ครับ มาใหม่จะมีอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับผม หมูรถเก่าก็ ส่งขึ้นบริษัทแล้วครับ เปลี่ยนแปลงน้อยหนึงครับผมนี่เอา เป็นหนาเหลืองครับบัดนี้ขอบเหลืองครับ ขอบขานี่เป็นสีเหลืองครับผม มาใหม่เนาะครับเนาะ รุ่นก้อนจะเป็นสีดำครับ นะครับมาข้างหลัง monster ทางนี้เนาะ ครับผม ละเอียด ประมาณนี้แหละครับผม แม่เล็กดูด โทรศัพท์พี่น้อง ลงวิธีใส่ดอกครับผม ตอนแรกเอา สว่าน ลองไปก่อนครับ มันฟิตครับผม นี่นายแบบเขาครับ สร้างรัดครับผมสร้างรัด
ว่ามันสร้างจำเป็น
ใส่ครบแล้วก็ เอามาปิ้นไว้แบบนี้ครับบัดนี้ ผมใหม่ก็ใส่แหวนครับ ใส่แหวนกับน็อตเรียบร้อยก็ง่ายขึ้นครับบัดนี้ แต่ละก็แก๊ก
จับกูไป
เอา
ว้า
เดี๋ยวเสียบปลั๊กกันพี่น้อง เอาก็แก๊กจับตั้งใต้ครับ ใช้ขันข้างบนครับ ขันมันหลอบกันครับผม ตัวสุดท้ายครับ เสียงดังนี่ผมจะว่าน็อตผมหัวหลุยนะครับ ตัวนี้มันมีกระแทกครับผม อย่าเข้าใจผิด คุณลงคนว่าแน่นอนผมไปใส่สว่านอื่นอย่างอื่นหมดเลย ผมมีอะไรดีซ้ำนี่หรอกครับเป็นขันตะปูเกียว เสร็จแล้วก็ง่ายขึ้นซ้ำอีกรอบนึงครับ ความแน่นครับผม นี่น็อตตัวเมียก็จะมีกันถอยนะครับเนาะมียางกันถอยครับ ขันมันรอบครับ เนี่ยเยอะ ขั้วนี่เอามาทางลูกศรนะครับเด้อเป็นลูกศรใหม่อยู่นี่ เด้อลูกศรเจ้าคือบ่มี
ลูกศรมันอยู่
โอ้ลูกศรอยู่ข้างหน้า โอ้นี่ครับ เห็นลูกศรมาครับ ลูกศรนี่เอาลงข้างล่างนะครับเด้อ
มันอยู่ข้างหน้า
ลูกศรจะอยู่ฝั่งขวาครับผม ใส่ปิดทางเสียงเปลี่ยนได้ครับนี่ ใส่ถือด้วยครับเด้อ เอาลงวิธีใส่ครับ วิธีใส่ก็ เรียบร้อยครับผมคนใส่บ่เปลี่ยนก็งานเขากันแหละครับนี่หนักปะเนี่ย ใส่ก็ เอาข้างบนเอียงไปก่อนเด้อพี่น้อง เนี่ย ฝั่งบนเอียงขึ้นมาพี่ครับ เอียงขึ้นมาเทืองก่อน เอาทั้งไต่เขาก่อนครับ จังเขาง่ายเนาะพี่น้องเนาะเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นครับ เรียบร้อยครับผม ลูกค้ามาเอาครับ เอาคลิปนี้สั้นมีครับผมเฝ้าครับ
มาท่านลูกค้า
เดี๋ยวประกอบกันครับผม
มาท่านลูกค้า
สวัสดีครับ